السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطاهرين أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. สวัสดีท่าน ผู้ฟังที่เคารพครับ ในช่วงของเดือนรอมฎอน เป็นช่วงที่สำคัญยิ่งของชีวิตของเรา นั่นก็คือการที่เราจะต้องฝึกฝน ให้แก่ตัวของเราเอง ไม่ว่า จะเป็นในด้านของ อีมานหรืออิสลามหรืออิห์ซานก็ตาม ซึ่งความการฝึกฝนที่จะเกิดขึ้นมาจาก วาระชีวิตแห่งความเป็นมุสลิมทั้งสามองค์ประกอบที่ผมได้กล่าวมาเมื่อกี้เนี่ย ก็มีทั้งนั้นทั้งในด้านของสมองทั้งในด้านของจิตใจ และในด้านของร่างกาย ซึ่งเรามีความจำเป็นที่จะต้อง มีการฝึกฝนอยู่ตลอดเวลา ทีนี้ในช่วงของเดือนรอมฎอนที่พวกเรา กำลังเข้ามาสู่เดือนรอมฎอนเนี่ยผมก็อยากจะเรียนให้กับพวกเราได้ซึ่งก็ในอัลกุรอานก็ได้บัญญัติอยู่แล้วและพวกเราก็คงได้ยินกันบ่อยๆแล้วทีนี้ก็อยากจะซ้ำเพื่อให้พวกเราได้เห็นว่าในเรื่องของเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตของเราเหมือนกัน เพราะว่าในตลอดปีของเราเนี่ยชีวิตของเราดำเนินกันไปอย่างไร้เป้าหมายชีวิตของเราจะจะมีการระเริงอยู่กับอาชีพระเริงอยู่กับ ความสนุกสนานระเริงอยู่กับเพลงอะไรมากมายก่ายกองเนี่ยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าตลอดปีของเราเนี่ยมีแต่ความระเริงในสิ่งเหล่านี้แล้วก็ความ ความเลยเถิดของชีวิตมันจะเกิดขึ้นแล้วก็ชีวิตของเราจะขาดเป้าหมายชีวิตของเราเนี่ยจะไม่มีความรู้สึกว่ามีความสุขแต่ประการใดๆและสิ่งเหล่านั้นเป็นความสุขจอมปลอมเราจะอาจจะมีความสุขที่สามารถที่จะเข้าไปนั่งฟังเพลงตามสถานที่ร้องเพลงอาจจะมีความสุขต่อการที่เราได้รับประทานอาหารอะไรมากมายก่ายกองนะฮะและมีความสุขจากการไปไปเล่นไปท่องเที่ยวไปโน่นไปนี่มากมายก่ายกองจะทำโน่นทำนี่โอ้ได้มีความสุขเหลือเกินแต่ในขณะเดียวกันความสุขที่แท้จริงนะอยู่ที่ว่าเรามีอีหม่านต่ออัลเลาะห์แล้วเรามีการปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างไปตามบทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้ต่างหากละที่มีความสุขที่แท้จริงส่วนความสุขที่เราได้รับจากผลิตภัณฑ์ทางวิทยาศาสตร์จะเป็นใหม่เอี่ยมแค่ไหนจะเป็นที่เราจะตื่นเต้นแค่ไหนก็ตามแต่มันไม่ใช่ความสุขเป็นแต่เพียงเราตื่นเต้นและเราตื่นตัวกันเพียงแต่ว่าความเจริญก้าวหน้าที่มันเกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่เราเห็นว่า เป็นความแตกตัวของเราเป็นความแปลกของเราแล้วก็เป็นเป็นความฉงนของเราแล้วเป็นความตื่นเต้นของเราเพียงชั่วคราวแต่ในเมื่อเราไปอยู่กับสิ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้ นานๆเข้าเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าก็ไม่เห็นมันมีอะไรดีขึ้นก็ไม่เห็นจะมีทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นแต่ไม่เหมือนกับที่เรามีความเชื่อในหลักคำสอนของอิสลามรุกลของอิสลามของเราแล้วก็จนกระทั่งการปฏิบัติต่างๆตามการไปละหมาดก็มีความสุขการละหมาดก็มีความสุขการถือศีลอดก็มีความสุขเหล่านี้มันจะคงทนอยู่กับชีวิตของเราแล้วก็เราจะต้องรักษาให้อยู่ในชีวิตของเราอย่างตลอดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเฉพาะใน ช่วงเวลาของการถือศีลอดเนี่ยเราจึงได้รับรู้จากอัลกุรอานบทบัญญัติหนึ่งที่พวกเราก็คงจะได้ยินกันบ่อยๆนั่นแหละเป็นเรื่องธรรมดาที่สุดที่พวกเราเคยเคยได้ยินกันมาก็คือยาอายุฮัลลซีนาอามานูกุติบะอะลัยกุมุศยาม กะมากุติบะอะลัลลซีนามินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน หมายความว่าบรรดาผู้ที่มีศรัทธาทั้งหลาย อัลลอฮฺตะอาลานะฮะคือคือจึงจะไม่ไม่ไม่ระบุอยู่ในกุรอานแต่เราก็รู้ดีว่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้บัญญัตินะฮะอัลลอฮฺตะอาลาได้บัญญัติสู่เจ้าเนี่ยให้มีการถือศีลอด นะฮะ อัลลอฮฺตะอาลาบัญญัติไปนะนะแต่ว่าในอัลกุรอานเนี่ยใช้กุติบาเป็นเอ่อเป็นเป็นเป็นไม่ได้บอกไม่ไม่ระบุถึงประธาน แต่ก็เป็นที่รู้กันว่าแม้แม้ว่าจะใช้คำว่ากุติบาซึ่งเราแปลกันว่าได้ถูกบัญญัติเรื่องการถือศีลอดเอาไว้เราเข้าใจว่าคำว่าถูกบัญญัติก็แปลว่าการบัญญัติตัวนี้ได้เกิดขึ้นมาแล้วการบัญญัติบทบัญญัตินี้ขึ้นมาแล้วแต่ไม่ได้บอกว่าผู้บัญญัตินั้นคือใครแต่เราก็เป็นที่เข้าใจว่าผู้บัญญัติไม่มีใครนอกจากอัลเลาะห์ตะอาลาเพียงพระองค์เดียวนะฮะเพราะนั้นว่าที่อัลเลาะห์ตะอาลา บัญญัติการถือศีลอดให้แก่พวกเราเนี่ย อัลเลาะห์ตะอาลา บอกว่าเหมือนกับว่าคนประชากรในสมัยก่อนหน้าสู่เจ้าทั้งหลายก็ได้รับบัญญัตินี้มาปฏิบัติในนบีสมัยก่อนเนี่ยรับบัญญัตินี้มาเนี่ยได้ได้จะต้องมีการปฏิบัติเหมือนกันแล้วเหตุผลที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงบัญญัติในเรื่องซียามหรือการถือศีลอดมาเนี่ยเหตุผลที่สำคัญที่สุดอัลลอฮ์ให้เพียงประการเดียวคือละอัลละกุมตัตตะกุลเพื่อสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยจะได้มีการตักวาต่ออัลเลาะห์ตะอาลา การตักวาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาคือการที่เรามีความ เชื่อมั่นแล้วก็มีความยำเกรงก็แปลว่าเราจะต้องปฏิบัติไปตามคำสั่งของอัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหมดนั่นเรียกว่าการตักวาสนองตอบใน ข้อบัญญัติของอัลเลาะห์ตะอาลาด้วยการปฏิบัติไปตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงบัญญัตินั่นแหละเรียกตักวาแล้วแหละจะแปลว่าเป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ตะอาลามีความสำรวมต่ออัลเลาะห์ตะอาลาก็ไม่ไม่จะเรียกยังไงก็แปลได้ถูกทั้งนั้นแหละเป็นแต่เพียงที่เราต้องต้องมีความเข้าใจว่า สิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงบัญญัติมาเนี่ยนะเรื่องเรื่องการถือศีลอดเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาต้องการที่จะพิสูจน์ว่าเราเนี่ยมี ความยำเกรงนั้นหรือเปล่าเรามีการปฏิบัติไปตามคำสั่งหรือเปล่าเพราะอะไรล่ะครับก็เพราะว่าการถือศีลอดเนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องอดกันไปทั้งวันน่ะมันไม่ใช่อดธรรมดาอย่างพวกเราวันธรรมดาของเราเราอาจจะอดเพียงครึ่งวันแล้วก็หิวกันแย่อยู่แล้วบางคนก็อาจจะอดกันเพียงสองชั่วโมงก็แย่แล้วจะเป็นจะตายขึ้นมาแล้วอะไรทำนองเนี้ยแต่ว่าสั่งให้อดทั้งวัน แล้วก็เหตุผลในการที่จะให้พวกเราอดทั้งวันที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บัญญัติให้พวกเราอดทั้งวันทั้งยี่สิบสี่เอ่อไม่ใช่เฉพาะกลางวันกลางคืนไม่เกี่ยวนะสิบสองชั่วโมงเนี่ยในเมื่อเราอดมาในเหตุผลที่ อัลกุรอานได้บัญญัติเอาไว้ก็คือละอัลละกุมตะตะกูลเพื่อจะพิสูจน์ได้ว่าเรามีการตักวาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการที่เราจะบอกกับตัวเราเองหรือที่จะไปคุยกับใครก็ตามว่าฉันนี่มีการตักวาต่ออัลเลาะห์ตะอาลานะฉันนี่มีการตักวาต่ออัลเลาะห์ตะอาลานะแต่เราไม่ได้พิสูจน์กันเพียงแค่ว่าเราจะพิสูจน์กันด้วยปากของเราเราจะไม่สามารถจะพิสูจน์กันด้วยกับคำพูดของเราแต่เราต้องพิสูจน์กันด้วยการปฏิบัติต่างๆตามคำสั่งของอัลเลาะห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่เราถือศีลอดแล้วก็ ในช่วงของรอมฎอนที่เราจะต้องถือศีลอดกันไปทั้งทั้งเดือนเอ่อทั้งเดือนนี่นะครับเป็นการถือศีลอดติดต่อติดต่อกันเนี่ยเป็นการถือศีลอดในตอนกลางวันที่ภาวะของการถือศีลอดเนี่ยติดต่อกันไปอยู่ตลอดเวลาซึ่งเราก็จำเป็นที่โดย โดยโดยสุขภาพของเรานะฮะโดยร่างกายของเราเนี่ยนะครับเราก็จะต้องรู้เลยว่าในขณะที่เราอยู่ในอาการของความหิวเนี่ยความทรมานในชีวิตของเราเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าเราทนได้ก็แสดงให้เห็นว่าเราเป็นผู้ที่มีการตะกวันตะกวาต่ออัลเลาะห์ตะอาลา ถ้าเราทนไม่ได้พอได้สักเพนเพนขึ้นมาพอได้ถึงตอนบ่ายๆขึ้นมาบวชต่อไปไม่ไหวแล้วต้องแอบไปทานอาหารอย่างนี้แสดงว่าเราไม่มีความอดทนต่อสิ่งเหล่านี้ซึ่งนั่นแสดงว่าเรานั้นน่ะไม่ได้มีการตักวาต่ออัลเลาะห์ไม่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์เพราะฉะนั้นความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยเราอาจจะพูดในเวลาไหนก็ตามเราอาจจะกล่าวคุยกันกับใครก็ตามว่าฉันนี่มีความกลัวต่ออัลเลาะห์ตะอาลาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเหลือเกินเราก็อาจจะมาคุยกันบอกว่าฉันเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ไม่เคยลืมอัลเลาะห์ตะอาลาเลยฉันจะอยู่ที่ไหนฉันก็จะต้องนึกถึงอัลเลาะห์ตะอาลาอยู่ตลอดเวลาซึ่งบางทีประโยคเหล่านี้เราพูดเพื่อที่จะให้คนฟังด้วยกันในเชื่อถือเรา พูดไปเพื่อให้คนฟังเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวเราแล้วเราก็จะไปไปแอบเอาประโยชน์จากเขาอะไรทำนองนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นอย่างนั้นกับคนที่ไม่มีศรัทธาที่แท้จริงนะเพราะฉะนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาจึงสั่งให้เราถือศีลอดในปีหนึ่งเนี่ยหนึ่งเดือนนะเพื่อจะพิสูจน์ว่าเรามีการตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้น ในการตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย มันมาจากหัวใจจริงๆที่เรามีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺตะอาลา และการบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺตะอาลาอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาและก็จะต้องมีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺตะอาลาและความบริสุทธิ์ใจที่จะเกิดขึ้นนั่นคืออะไรล่ะครับก็คือต้องอีมานพร้อมกับความรัก เพราะว่าในอัลกุรอานเนี่ยได้พูดถึงความรักเอาไว้อย่างมากมาย และความรักเนี่ยถ้าเราจะนำมา มอบให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะ ไม่ได้หมายความว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะอยู่เป็นผู้ที่ต่ำกว่าเรานะครับไม่ได้หมายความอย่างนั้นแต่หมายความว่าหัวใจของเราที่มีความรักเนี่ยแทนที่เราจะไปมอบให้แก่อะไรต่อมีอะไรเราก็มอบด้วยความคารวะทำให้แก่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่แหละครับที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นชีวิตที่ดำเนินไปสู่ก้าวหน้าความก้าวหน้าของชีวิตมันจะเกิดขึ้นมาในเมื่อเรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลาเรามีความรักต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยผมจึงอยากจะขอเรียนคุยกับพวกเราแบบกันเองเลยว่า ในช่วงของเดือนรอมฎอนเราทำอะไรกันบ้าง แล้วเราก็จะต้องถือมั่นว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเป็นการพิสูจน์ว่าเรามีความรักต่ออัลเลาะห์ตะอาลา นะเรามีความรักต่ออัลเลาะห์ตะอาลาในขณะเดียวกันเนี่ยเราอาจจะมีความรักกับอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างเหลือเกินบางทีก็ไปรักคนสวยๆแล้วก็ไปจีบเขาอย่างนี้บางคนเราไปมองเห็นเครื่องรถยนต์เก่ารถยนต์ใหม่เอี่ยมใหม่เอี่ยมนะราคาแพงๆแล้วก็สวยงามสีก็สวยอย่างนี้เป็นต้นเราก็เอาความรักไปมอบให้แก่มัน มันไม่ใช่หรอกครับบางทีเราก็ มีโอกาสไปซื้อ ไปซื้อที่ดินมาสักสิบไร่ราคาแพงๆโอ้เราก็รักหลงไหลกับมันเนี่ยความรักตรงนั้นนะอย่าได้นึกเลยว่ามันเป็นอมตะแห่งชีวิตแต่ความรักแท้ๆเนี่ยนะครับเป็นความรักที่เราจะต้องถือว่ามีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจากความรักตรงนี้เองที่เราสามารถที่จะรักษาความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ถ้าหากว่าความยำเกรงที่เกิดขึ้นมาเนี่ยไม่มาจากความรักแล้วก็เป็นความยำเกรงที่ไม่สามารถจะยืนต่อไปได้นานๆเป็นเป็นความยำเกรงที่บางทีเราก็อาจจะโกหกตัวเองบางทีก็ขอประทานโทษโกหกอัลเลาะห์ตะอาลาบางคนก็มีการคิดที่ว่าจะไปโกหกกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เวลาพูดจาปราศัยก็มีความรู้สึกอยากจะให้เขาเชื่อว่าฉันรักอัลลอฮ์อยากจะให้เขาเชื่อว่าฉันมีความตักวาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาแล้วก็พูดว่าฉันได้มีการตักวามีความเกรงกลัวมีความรักต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเหลือเกินนั่นคือเป็นการโกหกตัวเองและเป็นการโกหกต่อเพื่อนมนุษย์ซึ่งเป็นบาปที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียนว่าในอัลกุรอานเนี่ยนะก็มีนักวิชาการที่เขาเอาเรื่องมะฮับบะห์เรื่องความรักในอัลกุรอานนะมีกี่ประการพอดีผมไม่ได้เตรียมมาที่จะพูดกับพวกเราในเรื่องนี้โดยตรงเลยก็ไม่ได้เอามาบอกกับพวกเราว่าในอัลกุรอานเนี่ยนะครับมี การบรรยายการบัญญัติเรื่องของความรักเอาไว้ตรงไหนบ้างเนี่ยผมเลยไม่กล้าที่จะบอกว่ามีกี่ประการและอยู่ตรงไหนแต่ถ้าหากว่าท่านอยู่กับนักวิชาการอีกเยอะแยะนะนักวิชาการในปัจจุบันเนี่ยผมมีความ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ว่าพี่น้องมุสลิมรุ่นใหม่ของเราเนี่ยเป็นนักวิชาการทั้งเรื่องศาสนาและเรื่องของในเรื่องของในเรื่องของไม่ใช่ไสยศาสตร์ในเรื่องของวิทยาศาสตร์อะไรอะไรต่างๆนานาเนี่ยมีครบถ้วนแล้วก็มีเพิ่มพูนขึ้นมาอีกมากมายเพราะฉะนั้นเราก็ไปถามกันดูในเรื่องเหล่านี้นะแล้วก็ข้อมูลเป็นความรู้เกี่ยวกับข้อมูลนะว่ามีกุรอานบทไหนบ้างที่พูดถึงเรื่องความรักเราก็ไปเปิดนักวิชาการให้นักวิชาการเขาเปิดตำรับตำราดูแล้วในที่สุดพวกเราก็จะมีความเข้าใจและผมอยากจะเรียนให้รู้ว่าเราอย่าไปหลงอธิบายความรักเพราะว่า ในในในชีวิตของเราเนี่ยนะครับ เราก็มักจะไป หลงเพลินกับละครซึ่งเน้นในเรื่องความรักพูดพระเอกนางเอกมีความรักซึ่งกันและกันและมีอุปสรรคอะไรต่างๆนานาก็ตามเราอย่าไปหลงไหลในเรื่องของ จินตนาการอย่าไปหลงไหลในเรื่องที่เกี่ยวการเขียนหนังสือที่ เทิดทูนความรักเอาไว้โดยเห็นว่าความรักนั้นเป็นสรณะของเราเนี่ยผมผมคิดว่าสิ่งนั้น ไม่ควรที่จะปล่อยให้จิตใจของเราและชีวิตของเราเนี่ยเลยเถิดไปจนกระทั่งไปเอาความรักเนี่ยมาเป็นเป้าหมายของชีวิตแล้วเราก็ปล่อยให้ความรักที่เข้ามาคุมชีวิตของเราเนี่ยไปในทางที่เสียหายต่อไป ผมจึงขอเรียนกับพวกเราในช่วงแรกๆนี้เพื่อให้พวกเราได้เข้าใจในเรื่องของการถือศีลอดนะการถือศีลอดเนี่ยเพื่อตักวานะฮะและตักวาจะเกิดขึ้นมาอย่างบริสุทธิ์ใจก็ต้องมีความรักที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงก็ขอทุกท่านมีความสุขโดยทุกท่านอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์